เติมออกซิเจนให้ปลานะครับ ด้วยปั๊ม Ring blower ขนาด 1 แรงนะครับ ปั๊ม Ring blower ขนาด 1 แรงนะครับ ต่อไป ผมใช้ร่วมกับหัว Air Flop นะครับ มีทั้งหมด 6 กระชัง ผมจุ่มไปหัวละกระชังนะครับ จุ่มลึกลงไปประมาณ 1 เมตรกว่านิดๆนะครับ 1 เมตร 20 เซนนะครับ มีทั้งหมด 6 กระชัง ก็แรงดีครับ อันนี้เป็นหัวลมปล่อยนะครับ เผื่อแรงดันมันเยอะ เดี๋ยวผมจะทำหัวจุ่มลงไปในน้ำด้วยครับ อันนี้บ่อสุดท้าย กับบ่อแรกก็ความแรงก็พอๆกันครับ โอเคครับ ไม่ผิดหวังครับ